ครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ช้างข้ามมาดงนี่ครับนี่ป่าป่าโอ้โบอกครับนี่เท่านี้นะครับเดี๋ยวมือนี้ผมสิเปิดเบิรงเลยครับว่าช้างสิลงมาอีกบ่ถ้าลงมาก็จะได้โพสเฟซเตือนชาวบ้านว่าให้ระวันงนะครับ นะพระเจ้าว่ามาถ้ามาย่างมันท,ทางต้นกล้วยท่านต้องบ่เลือนะครับต้อลอยข้ามคนแน่นอนผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลนำนายพานนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเลยครับพี่น้องรอบรับตตสอนไปเลยไปครับนี่ครับพี่น้องครับมาจัดท,ทีมงานเดีกคนนึง่นครับบ่าปบุก,การนะครับคนผู้สิงทินผู้งัว ครับเอากำลไปสอบถามนายพานครับนายพานตีนะครับพบว่ามันอยู่ใกล้ครับมันจะรู้ความเคลื่อนไหวของ้างครับนะครับเินท่านะพี่น้องจะได้เห็นแต่ภาพเก่าๆนะครับนี่ผมเห็นภาพเก่านะครับนี่มาเมื่อใหม่ครับมามงแต่ว่ามามงเก่าครับมามือใหม่แต่มามงเก่าครับนี่ เพราะว่าเป็นจุดร้างเที่ยวไหมครับอ็ีะไปถ่ายมองอื่นก็มันเป็นม่ได้นะครับต้องหาถ่ายจุดที่มองร้างเที่ยวเลยนะครับจะเป็นภาพคนขี่กับทิดป่ากับทิดตัวยางชาวบ้านนะครับพี <Okay. S 1> ่น้องจะไปรอลุ้นเหมือนก,นกันนะครับว่าสีออกบอกมือน,นี้เพิ่งข้ามบอ้ครับเพิ่นข้ามก็ถือว่าได้เห็นนะครับท่านเพินพ่นบอกข้ามก็ แต่งว่าบ่เห็นนะครับพี่น้องครับเพราะว่าโมยันสร้างเลี้ยงครับสร้างป่าครับพี่น้องจะเป็นรุ่นเดีวยวกันนะครับนี่ครับพี่น้องผมจะให้ไปเบิ่งลองลอยนันลงมานี่ยครับพี่น้องอ๋อน่าจะเป็นลมพัดนะครับนี่ น่าจะเป็นร่องรอยลมถึงกระดนดิเึง๋ยกดนไอ้ดนอโอ้นี่ครับโอยพ่อใหญ่เพิ่นมาทำลายนะครับว่าเข้าในบ้านอไอตีวะไอ้ดนไอ้ดน โอ้เรียบร้อยแล้วครับนี่ห้องน้ำห้องน้ำก็พังนะครับพี่น้องช่วงสงการนะครับนี่ ใส่โอ้เออปามน้อยกินได้ปามแก่กินไม่ได้เพราะฉั้นครับลองรอยช่วงสงการนะครับช่วงคนคนมาเล่นเออคนเล่นสงการเข้าไปเล่นสงการนะรน่เงียบแล้วเพิ่งกลมานะครับ ปกติเพ่นจะเลี้ยงงัวเลี้ยงคุยนะครับสางได้คยุยสางได้ยินเสียงงวัวเสียงคุยกับพกเข้ามามานี่เพ่นบดีเลี้ยงครับไายตีบอกเพราะว่าได้ยินเสียงหมาเหา่าทางอนุรักอะไรหรือเปล่ของคู่บุตรบ่ กบุดอืมขับพี่น้งคขับมาอยู่ในดอนพุ่นดอนหาดไม้บ่ tiền hoa không đấy là phải gì cí... Cá phải chắc thế không cháu nhà sàn như phang phun cháu hay nhau? Cá hai ว่าใเขาคิดโอ้พี่น้องคลิปนี้นะครับเอาไม่พายเขาไม่พายไม่พายเดี๋ยวพายเรือข้ามไปเปิงอยู่ดอนนะั่นคนบอกว่าตั้งอยู่ในดอนไม่ฮักโคฟเปเดด่โคฟเฟ่ในดอนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะลองไปเปิงครับกับทีมงาน เดี๋ยวไปฟังเสียงมั้นครับจับจุดก่อนนี่นี่พี่น้องจะได้ข้ามไปฟังข้างนี้ไหมไปเดี๋ยวเอาน้ำมาจะเลือก่ัน นี่นะครับของโอ้ทีมงานบวกลก้าข้ามไปครับเอาเรือไปแล้วบวกล้าข้ามไปวนมาจกกัดกามาเบิร์กมองเต่าเลยเลยได้ออกมาเบิ่งกมองเก่านะครับพวกผมมาถึกมัง้งเดี๋ยวไปสอบถาม,มานะะันแล้วลา,ากเอาลากดีกว่ฮะเอาลากดีกว่ ให้แบงความงามของหินครับพี่นอกสะพานหินครับป่บานตู้รถไฟเลยครับพูดแล้วเฮตน,นาพูดแล้วยา,ามเฮตนาเข้าไปฟังบุงยันบะตจ้ำต้ำต้ เดี๋ยวเป็ล่ะใต้ของเงนไปนะครับพี่นอ้องสับานเงีนครับพี่นอ้องใต้เงียนเสียงเงียวน,นะะี้แล้วครับ นี่ครับรถเก่งรถเก่งน่าจะมาะได้ครับนี่น่าจะมาได้แต่รถยกสูง To reply, it's not enough. Even though you try you still mess up, but I'm still gonna fight for what I love, still gonna die for what I love, still gonna try, I won't give up, still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left. ก็หวังนึงเขาพายเรือมาวัวนี้เนาะเฮ้ย,ยคุยกับเราออกมาเนหะฮะเฮ้ยคุยกับเราอ,อ่ะคุยแล,ล้วเราอ,อ่ะมีรถกำลังข้ามมา กับพี่น้องโชวถามทีมงานค่าคิดอย่างดียงยังยินเสียงไมหมฮักี่ว่าอยู่ยกยูกหัวหินเดี๋ยวนีิ Ừ, bò, đàn nam thang, ừ ha ha ô, dàn tua, <tù. cười> bye bye, bye, bye. bye, bye. Oh, <laughs>

อ๋อครับพี่น้องต่างชมวิวไปพร้อมระหว่างรอรุนฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนฟังเสียงฟังเสียงก่อน คุณครับพี่น้องครับซูมไหมโทรศัพท์น,ะ,ทนะซูมได้อยู่นะฮะโทรศัพท์ซูมได้อยู่นะฮะอันไหนซูมได้หันเทอร์ซับอะ คาเปะบู่ดอย่ในนี้อย่ในดอโนีู่ดอย่ในดอโนี่นนไปเด้อใหญ่เด้อโอ้โหกละเอียดเลยรับทางไวเยบีนองไปไ,มไหมพ่ออจีไปบ้าได้ขามขามยู่ร บ่มีนะครับพี่น้องครับต้องถากรับแต่ได้ระวังนะครับเพราะเป็นทางเดียวคนครับนี่ครับสำหรับคลิปนี้กันดำนี้นะครับพี่ชมโอ้่ำเขาใหญ่นะครับี่ โอ้ oh, พี่นอ้องใหญ่ยังสั่นนะครับพี่นอนะ้องไปตำเขาใหญ่เพิ่นนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดซับสไครต์นะครับพี่นอ้องไปครับสำหรับคลิปนี้ครับอยู่ดีมีแห้งสูโค่สปอนล้ำล้ำรือยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ